กราบคารวะครูทุกท่านนะคะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อประภาพันธ์โอดยิ้มพายนะคะ ก็จะประมาณประเมินค่ายที่ที่จัดมานะ อย่างตัวเองก็เข้ามาเป็นแบบปวทแล้วก็ปรับอาหารตามแบบอาจารย์ก็ได้สองปีแล้วนะคะ คือเป็นมังสวิรัติมาแต่แรกแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีสี่เก้าแล้ว เป็นมังตลอดชีวิตมาค่ะแต่นี้พอมาจัดค่ายแบบนี้ก็ดีแล้วก็สะดวกด้วยเราไม่ต้องไปค่าย เพราะตอนนี้มาอยู่ชัยนาทแล้วไม่สะดวกเหมือนปทุมธานีใช่ไหมคะ อันนี้ก็แบบว่าเออเราก็ได้มาดูแบบว่า เออ มีตั้งหลายรายการด้วย แล้วก็ตั้งแต่เราดูแลตัวเอง ด้วยยาเก้าเม็ดของเรา แล้วก็ปรับสมดุลเรื่องอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเรียนรู้วิธีการดูแลตัวเองแล้วเราได้เรื่องอาหารอีก แล้วเป็นคนชอบทำอาหารเองเพราะเรามาอยู่แบบนี้เราก็ต้องทำอาหารเองใช่ไหมคะก็จะมีขั้นตอนอีก มีเทคนิคอีก เออ ไอตัวเราก็แบบแหมพอ อย่างปอกหัวปีเนี่ยพอปอกแล้วแบบ สมัยก่อนเราก็แช่มะนาวเลยอย่างเงี้ยค่ะ เออ แล้วก็บางทีเราไม่ได้รอหรอกน้ำคือน้ำเดือดอะค่ะ แล้วก็ใส่ไป เอ๊ะ บางทีมันก็ไม่ค่อยขาวเท่าไหร่เนาะ พอเรามาติดตามแบบว่ารายการอาหารเนี่ยค่ะ ก็มีเทคนิคหลายๆท่าน มีพี่หมวย มีอะไรอะน้องแหม่ม มีอะไรหลายๆท่านเนี่ยนะคะ พี่อีทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มาเราดู โอ้ นี่ไง พี่ พี่ พี่กิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ แล้วก็นี่นะ เวลาทำเนี่ยนะ ยังไม่ต้องปอกหัวปีนะ เอาน้ำเดือดเดือดให้พลาดเลยนะ แล้วใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปนะ แล้วก็ปอกหัวปีลงไป โอ้โห ขาวจริงๆเลยค่ะ <laughs> แล้วมันนุ่มมากเลย เออ อย่างเมื่อก่อนแบบอย่างนุ่มหัวปีมันก็ยังมีกรอบๆเนาะ อันนี้มันนุ่มอะไรเงี้ยแบบ เออ เพราะว่าตัวเองก็วันพระเนี่ยจะจะรับแบบเป็นสูตรหนึ่งอะนะคะ คือแบบว่าผักต้มโรยข้าวโรยเกลือแค่นี้ค่ะ ไม่ปรุง ไม่ปรุงก็สามวัน แล้วก็ จะรับแบบปรุง ปรุงสี่วัน ไม่ปรุงแบบสามวันอย่างเงี้ยค่ะ เออเออเออ เป็นเทคนิคดีจังเลย เราก็ได้รู้เรียนรู้อันนั้นอันนี้นอกจากเราดูแลตัวเองด้วยแบบเก้า เก้าเม็ดแล้วเนี่ยค่ะ แล้วอย่างอื่นๆอีกตั้งหลายอย่างที่เราได้ความรู้ ยิ่งฟังธรรมะเนี่ย ฟังซ้ำ ฟังซ้ำ เราก็ เออ บางทีฟังหลายครั้งเราก็ยังไม่เก็ตไม่อะไรนะ พอฟังที เออว่าใช่เลยอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้มีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ ยังไม่เห็นว่ามีโทษอะไรเลย มีแต่ได้รับความสะดวกสบาย และอย่างเวลาเปิดค่ายเปิดอะไรเนี่ย อย่างเราอยู่กันสามคนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่สะดวกที่จะไปเข้าค่ายเนาะ ยังมีออนไลน์อย่างเงี้ยดีค่ะ เหมือนเรามารวมอยู่ในครอบครัวเรา ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องคบเพื่อนข้างนอกเลยค่ะ วันๆก็เปิดเนี่ยแบบทำนู่นทำนี่ไปมั่ง เอ้า ไม่มีใครยกมือ อุ้ยมาแจมกับพวกพี่ๆหน่อยเว้ย อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็ได้สภาวะจริงๆ ยังแอบคุ้นคิดเลยค่ะ เอ๊ะ เราก็เรียน เราเข้าค่ายทุกครั้งเนี่ย ตลอดมาเลย ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งเลยอะค่ะ ตลอดมาตลอดอยู่แล้ว เพราะว่าฟังอาจารย์มานาน เอ๊ะ บางทีแบบเอ๊ะฟังฟังคลิปอาจารย์มีแบบขาดหายด้วยเนาะบางทีแอบ เอ๊ะพี่ๆแบบทางฝ่ายเทคนิคน่าจะดูคลิปออกมาเอ้ยไม่ได้จุ๋มจิ๋มถ้าคิดอย่างนี้ไม่ได้โลกนี้พ่องอยู่เป็นนิด <laughs> แต่แบบพี่วี่ก็ทำดีที่สุดแล้วเดี๋ยวเธอก็ไปหาในทงในทูบดูสิอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะแชร์ให้แบบประเมินผลว่าควรจะจัดต่อไปตลอดไปอะค่ะเพราะว่าอย่างน้อยแบบก็สะดวกสบายแก่พี่น้องหลายๆท่านค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
สาธุค่ะอนุโมทนาคุณประภาพันธ์นะคะ จะขอ ออกความเห็นต่างนิดนึงแต่ก็ไม่เชิงอะค่ะ เรื่องผลอาการข้างเคียงของการจัดค่ายนะคะก็ไม่เชิงไม่มีนะคะโดยเฉพาะสำหรับคนที่มีครอบครัวค่ะ จะโดนอยู่คำนึงกันเสมอเลยค่ะว่าหมกมุ่นมากเกินไปแล้วแต่จะพูดว่ามันเป็นอาการข้างเคียงมันก็ไม่ใช่ค่ะมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้จักการประมาณค่ะเอามาใช้เป็นภาษาเอามาใช้เป็นการในการล้างกิเลสอีกว่าอุ้ยเราบ้ามากไปจริงหรือเปล่าเราประมาณดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็มันก็มีข้อตรงนี้นะคะได้ได้มาอะไรเงี้ยนะคะ
โอ้โห
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แต่ที่บ้านนี่ไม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 ่มีปัญหาเรื่องการฟังเพราะว่าอย่างเราเปิดอย่างน้อยเราก็เป็นหมู่เป็นมวลเป็นพลังใช่ไหมคะเรารวมตัวกันอย่างเราเราไม่ได้มาอ่านบททบทวนธรรมหรือแสดงแสดงภาวะสภาวะธรรมเนี่ยแต่เราก็ standby คือเราฟังตลอดนะคะน้อยก็เข้าเออเข้าเป็นความรู้กับเราตลอดเมื่ออะไรเอ้ยอะไรที่แบบแบบมีประเด็นที่แบบโอ้โหเราฟังมือเราทำงานก็จริงเอ้ยอันนี้ใช่เลยเอ้ยฟังสักหน่อยละมือจากตรงนั้นเพราะเราไม่มีอะไรที่ต้องเร่งรีบไงคะวันวันหนึ่งเราก็ทำของเราไปเรื่อยงานมันทำได้ทั้งวันนะคะที่บ้านน่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปทำงานข้างนอกเนาะก็อยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะทีถ้าลูกไปทำงานเราก็อยู่กันสองคนอย่างเงี้ยค่ะก็ว่างก็อย่างน้อยเอากสิกรรมเราได้อีกแหละเออยังปลูกเอ้ยพี่เขาปลูกอันนู้นอันนี้เอ้ยร้อนหรือเย็นวะอันนี้เออเราก็รู้ละเอออันนี้ลิ้นร้อนอันนี้ลิ้นเย็นนะเอาความรู้เพิ่มมาอย่างเงี้ยค่ะเออเราก็ได้มีแต่ความรู้อะค่ะเพราะตัวเองก็ทำสวนอยู่แล้ววันนี้ยังไปเก็บใบติ้วมาโหแตกใบอ่อนเยอะเลยเอาวันนี้เก็บใบชะมวงมาดิไอ้มันปูนี่มันร้อนวันนี้สภาพเราเป็นยังไงวะมันร้อนไม่เอาเว้ยเอาเย็นๆดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะเออก็ได้แบบ ได้ความรู้ตลอดและได้ประโยชน์กับเข้าตัวเราตลอดในทุกๆครั้งนะคะ
ของพี่ประภาพันธ์แสดงให้เห็นเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าได้ประโยชน์เยอะเลย
ใช่ค่ะใช่
ขอบคุณค่ะ คือจะบอกบอกว่าพี่ประภาพันธ์นะคะทำให้เห็นเลยนะคะ
ค่ะ
ประโยชน์นะคะ คืออยู่บ้านนะคะ ได้ฟังและได้ใช้ประโยชน์นะคะทำอาหารก็ได้กสิกรรมก็ได้
ใช่ค่ะ
เพื่อนก็ เพื่อนได้เยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
มันมันมีอะไรที่ที่ได้และที่ที่สำคัญคือสะดวกค่ะค่ายค่ายของของพี่ประภาพันธ์คือกุ๊กจะบอกว่าเมื่อสักครู่ค่ะ เพิ่งได้ยินพี่หน่องบอกว่า เนี่ยทางบ้านบ่นหมกมุ่นนะคะข้างข้างข้างก็หมกหมกมุ่นเหมือนกันเขาก็บอกคำนี้เหมือนกันนะคะแล้วตอนนี้ก็นั่งอยู่ข้างๆกันเลยอะค่ะก็บอกว่าหมกค่ะวันๆอะไรจะจะฟัง คือคือกุ้งจะบอกว่า พี่น้องที่เข้ามาฟังอะค่ะพอเราติดในรสพระธรรมแล้วอะค่ะ มันก็จะรู้สึกว่าเออมันอยากฟังอะค่ะจริงๆมันมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยอะค่ะเพราะเท่าที่กุ้งสังเกตนะคะมีทุกท่านนะคะก็จะโดนบอกว่าหมกมุ่นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ ตรงนี้เราก็ประมาณประมาณการกระทำของเราด้วยอะค่ะนะคะวันนี้
แต่อาจจะยกเว้นพี่นะเพราะว่าพี่ไม่โดนอ่ะ
อ๋อพี่ไม่บอก
ของพี่ไม่มีคำนี้เลยมีแต่แบบเอาบองบองออกไม่ว่างเหรอหยุดฟังซูมเหรออยู่ในซูมเหรอก็ไม่มีกิจอย่างเงี้ยค่ะเออ
คือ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 พี่พันอย่าลืมนะคะเรามีเพื่อนทางออนไลน์เยอะแยะ อย่าลืมเพื่อนทางบ้านนะคะที่อยู่ข้างๆกัน
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะพอแบบบางทีแบบอย่างลูกกลับมาเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในห้องรวมทีวีอย่างเงี้ยค่ะก็ไปถามกันมั่งเออมีอะไรมีอะไรบางทีเขาก็จะเมาเพราะว่าเขาไม่ได้ออกเรือนนะนะคะอยู่โสดเงี้ยค่ะก็แม่ก็จะไปคุยด้วยวันนี้เพื่อนคนนั้นคนนี้วันนี้ที่ทำงานเป็นอย่างนั้นอย่างนี้พอสองก็ฟังธรรมอาจารย์ก็เสียบหูไงคะ พี่ใช้แบบนี้ค่ะเออเสียบหูฟังลูกเขาจะดูละครดูอะไรแล้วก็ดูงั้นนะบางทีไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยดูเรื่องอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าเราฟังอาจารย์ แต่เราก็นั่งเป็นเพื่อนลูกไงคะเออบางทีเขาคุยนู่นคุยนี่ก็หันไปคุยกับเขาพี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเออชีวิตประจำวันนะคือจะไม่มีปัญหาในครอบครัวอยู่กันอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แต่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเออแม่แม่เรียนนะแม่มาทางนี้นะอะไรแบบเนี้ยค่ะเออเข้าใจกันหมดนะคะแล้วบางทีแบบบางวันที่แบบพี่อาจจะเปิดช้ามากบางทีว่าสามโมงครึ่งแล้วสี่โมงพอบ้านช่วงนี้แกแกแกทำตาไงคะแกขับรถไม่ได้ก็จะไปตลาดนัดเออเขาเขาชอบไปตลาดนัดของเขาพี่ก็จะขับรถไปให้อะค่ะแล้วก็นั่งรอแกพอว่าสักครึ่งชั่วโมงเนาะส่วนมากแกไปซื้อสับปะรดหรือซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วกลับมาพี่ก็จะมาเปิดเลย
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะเออชีวิตประจำวันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่อย่างถ้าถ้าเถียงหรือพูดอะไรกันอะไรแบบเนี้ยก็ ไม่ไม่ได้มีอะไรมากมายว่าจบตรงนั้นแล้วก็จบไป ต่างคนก็ตามตามกิจของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีเรื่องโอ้โหแบบ
โอ้อย่าง
อะไรมากมาย <laughs> ที่บ้านสบายสบายค่ะ
อ๋ออย่างนี้ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณพี่ประภาพันธ์มาก
ค่ะ สาธุค่ะ